หยุดอยู่บ้านทำราดหน้ากินครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะนี่ทำพริกน้ำส้มไว้ นี่ครับราดหน้า เราจะใช้หมูสามชั้น เพราะมันหาซื้อง่ายครับ อยู่บ้านว่างๆก็ทำกินครับ อันนี้ให้มนุษย์เมียทำเป็นไงคุณ น่ากินปะล่ะ ไอ้ยะ อันนี้หมูสามชั้น นุ่มๆเด้งๆให้ดูน้ำดิ ข้นดีไหมครับนี่ เห็นไหมอันเนี้ยทำมาแบบไม่ต้องปรุงเลย กลมกล่อมลงตัว อยู่บ้านเซฟๆตัวเองนะก็อร่อยได้ สูตรก็หาไม่ยากครับจากไหนพี่โจ
YouTube
<laughs> สูตรก็หาตาม YouTube นี่นะครับผสมผสานทำกันไปเฮ้ยแต่อร่อยซะอย่างนั้นดูดิ เรียกอะไรอร่อยที่แท้ทรู อร่อยแน่แม่จ๋า